สวัสดีครับ Auto Sawasdee วันนี้นะครับ ต้องพามาเจอกับเจ้ารถคันนี้ครับ TOYOTA FORTUNER GR SPORT นะครับ ตัวนี้นี่แตกต่างจากรถทั่วๆไปอย่างไรนะครับ มันเป็น PPV ที่ ออกแบบผลิตประกอบในประเทศไทยจำหน่ายในประเทศไทย แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกด้วยนะครับ เนื่องจากว่า GR Sport เนี่ยมีการออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นในประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นประเทศไทยจะเป็นที่แรกเป็นแห่งแรกเลยนะครับ ที่มีการจำหน่ายแล้วก็ได้ใช้กันนะครับ รถคันนี้นะครับมีความแตกต่างจากรถ PPV ตัวเดิมๆของ TOYOTA ทั่วๆไปนะครับ อย่าง TOYOTA FORTUNER และก็ TOYOTA FORTUNER Legender นะครับ แต่ตัวนี้ TOYOTA FORTUNER GR SPORT นะครับเขาทำมาเพื่อให้ความสนุกสนาน เขาทำมาเพื่อความสุนทรี เขาทำมาเพื่อความโดดเด่นนะครับ ความต้องการของ TOYOTA เขานะครับ ต้องการให้ GR Sport มีความแตกต่างจาก PPV ทั่วๆไป คือนอกเหนือจากความสวยงามของเขาแล้วนะครับ ในเรื่องของความหรูหราความสะดวกสบายภายในก็มีด้วย แต่ที่สำคัญจุดเด่นของเขานะครับ ที่เขาใช้คำว่า GR Sport เนี่ยนะครับ เป็นรถที่เน้นไปเรื่องของการขับเคลื่อนซะมากกว่า คนที่นั่งว่าสบายแล้วนะครับ คนขับสนุกกว่าเป็นไหน ๆ เลยนะครับ TOYOTA GR Sport ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องของการควบคุมรถนะครับ มีเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์ มีเรื่องของความปลอดภัย มีเรื่องราวต่างๆ นานามากมายเลยทีเดียวเลย เดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ เด่นๆเลยของ TOYOTA FORTUNER GR SPORT นะครับ คือชุดตกแต่งกันชนหน้าสีเงิน บันไดข้างสีดำ กระจังหน้าสีดำ ยางแบบ Full Size 20 นิ้ว ไฟหน้า Dual Project Lens แบบ LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบไฟหน้า Follow Me Home ระบบระดับ ไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ไฟตัดหมอกด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ไฟเลี้ยวด้านหน้า ด้านหลัง LED กระจกมองข้างสีดำ ปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ระบบไฟ Welcome Light ที่กระจกมองข้าง มือเปิดประตูแบบโครเมียม ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ระบบฝาท้ายไฟฟ้าโดยไม่ต้องใช้มือสัมผัส ราวหลังคาสปอยเลอร์หลัง ปลายท่อไอเสียแบบสแตนเลสเสาอากาศแบบครีบปลาฉลาม นี่ก็คือภายนอกที่เด่นๆนะครับ ภายในห้องโดยสารสีดำวัสดุตกแต่งเป็น Smoke Silver ช่องแอร์ตกแต่งเป็น Smoke Silver เช่นกัน แผงข้างประตูบุหนังสีดำ แผงควบคุมกระจกหน้าต่างตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิก มือเปิดประตูภายในแบบโครเมียม ที่บังแดดคู่หน้าพร้อมกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่าง มือจับภายในห้องโดยสาร 8 ตำแหน่ง ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light ไฟส่องสว่างที่ประตู 4 บาน พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ Soft Touch พวงมาลัย multifunction ฐานเกียร์ลายคาร์บอนไฟเบอร์ กล่องเก็บของหุ้มด้วยหนัง แป้นเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย มาตรวัดเรืองแสง ฟังก์ชันแสดงองศาการเลี้ยวล้อหน้า กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start ระบบกุญแจ Smart Key ระบบ Central Lock สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศด้านหลังแบบแยกส่วน ช่องเก็บของด้านบนแบบรักษาความเย็น Cool Box นะครับ นี่ก็คือภายในของ TOYOTA FORTUNER GR SPORT ครับ และเรื่องสมรรถนะของเขานะครับ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส 1GD FTV ขนาด 2.8 ลิตร หรือ 2,800 ซีซีเนี่ยนะครับ VN Turbo ซึ่งต้องบอกว่ามีอัตราส่วนกำลังอัด 15.6 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,800 รอบต่อนาที มีเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4 wheel drive คือเลือกได้ทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ 4 high แล้วก็ 4 low ด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ขับกันเราได้คุยกันเราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าคันนี้นะครับ เหมาะสมกับราคาจริงนะครับ เพราะว่าราคาที่เขาตั้งไว้สำหรับ GR Sport เนี่ยนะครับ 1,879,000 บาทนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Top of the Top เพราะว่าหลังคาดำนะครับ หลังคาดำจะเพิ่มราคาขึ้นไปเป็น 1,899,000 บาทนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครต้องการอยากจะได้ตัวท็อปหลังคาดำด้วยนะครับ ก็จะต้องยืนราคาที่สูงสุดก็อีกนิดเดียว1.9 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ตอบสนองความต้องการความที่อยากจะได้รถประเภทแบบนี้จริงๆ คือไม่จำเป็นนะครับว่ารถ PPV ต้องขับแล้วแบบว่าคนแก่ขับขับไปเรื่อยๆ แล้วก็คนในครอบครัวไปกัน 7 คนนะครับ มันสามารถแรงได้ขับคนเดียวได้ขับไปหลายๆ คนก็ได้ แล้วความปลอดภัยมีสูงจริง ๆ นะครับสำหรับรถที่เป็นรถแบบครอบครัวก็ได้ หรือว่าเป็นแบบคนขับคนเดียวเพื่อใช้ไปทำภารกิจประจำวันก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA FORTUNER GR SPORT คันนี้ ผมยกนิ้วให้เลยครับ ทั้ง On Road และ Off Road ครับ